อ้าวสวัสดีครับชาวเกมมิ่ง วันนี้ผม boysatogaming อยู่กับ Epic war thrones นะครับ Epic war thrones วันนี้เราจะมาทำเรื่องอะไร เราจะมาทำเรื่องคอมเมนต์นี้กันว่า ที่น้องๆถามมาว่าการรีเซ็ตตัวน่ะมันจะมีผลยังไงนะ แล้ว มันดียังไง การรีเซ็ตตัวนะครับ การรีเซ็ตตัวเราจะใช้ในกรณีไหน ในกรณีอย่างแรกเลยนะ ถ้าเราคิดจะรีเซ็ตตัวนะครับ คือว่าหนึ่งเราต้องการเปลี่ยนทีม เราต้องการเปลี่ยนทีม เปลี่ยนบุคขุนพลในกองทัพอ่ะ คือเราเล่นเป็นทีมหลักไปแล้วเนี่ย เราต้องการจะรีตัวนี้ออก เพื่อจะเอาตัวใหม่นะ ตัวใหม่ที่มีความสามารถที่เข้ากับทีมได้เยอะกว่า นะที่เข้ากับทีมได้เยอะกว่า แล้วก็ เข้า หมู่พันธนาการเยอะกว่านะฮะ เข้ากับหมู่พันธนาการ เราต้องการจะเปลี่ยนตัวนี้ออก แล้วเมื่อเราเปลี่ยนตัวนี้ออกนะครับ เปลี่ยนตัวนี้ออก พวกแต้มการอัพต่างๆ พวกการ์ด ที่เราอัพให้กับตัวนี้ที่เราเล่นมาที่เราเล่นมาให้กับทัพหลัก ที่เราเล่นมาให้มันเป็นทัพหลัก มันก็ยังอยู่ในตัวนี้นะครับ แต่เราจะเอาตัวใหม่ขึ้นมา ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่เรา แบบสมมุติเราได้ทีมกวนอูมันเนี้ย อย่างทีมเนี้ย การ ของมันยังไม่มีนะ แต่อันนี้ผมจะสมมุติให้ดูว่า ถ้าสมมุติผมมีเตียวหุยใช่ไหม ผมต้องการจะเอาเตียวเซียนออกเนี่ย ผมก็ต้องรีเตียวเซียนถูกไหม แต่ก่อนจะรีเตียวเซียนเนี่ย ให้ทุกคนน่ะ ไปฝึกตัวพัฒนาการของไอ้เตียวหุยก็คือเล่าปี่ ให้เอาเล่าปี่เข้าไปฝึกก่อนนะครับ เข้าไปฝึกที่การฝึกทัพอ่ะ ให้ไปฝึกตัวเดียวเลย เพื่อที่เลเวลมันจะได้ทัน จะได้ทันกองทัพหลักของเราอ่ะ อย่างตอนนี้กองทัพหลักผมเลเวล48ถูกต้องไหม แล้วเราจะต้องใช้ ใช่ไหมเราก็ยังต้องใช้ แต่เราต้องการเปลี่ยนตัวบุคลากร เราต้องใช้คำสั่งรีเซ็ตนะเราต้องการเปลี่ยนขุนพลออกจากทีมอ่ะ เพื่อให้มันเข้าทีมพันธนาการใช่ไหม ก่อนจะเปลี่ยนก่อนจะรีเซ็ตตัวละครอ่ะ เราต้องดูก่อนว่าเราจะเอาตัวไหนเข้า เมื่อเราคิดว่าเราจะเอาตัวไหนเข้า ให้นำทหารตัวนั้นน่ะ มาฝึกเดี่ยวๆเลยครับ มาฝึกเดี่ยวๆในที่ฝึกทัพเนี่ย มาฝึกเดียวๆเลยในที่ฝึกทัพ ผมนึกว่าสมมติว่าเตียวโป้นี่เป็นเล่าปี่ใช่ไหม ให้เราฝึกเดียวๆเลย ให้ฝึกจนเลเวล40ครับ ให้ฝึกจนเลเวล40พอมันเลเวล40ปุ๊บเราค่อยมาคิดเปลี่ยน เราค่อยมาคิดเปลี่ยนตัวละครตัวนี้ เราค่อยมาเปลี่ยนตัวละครเตียวเซียนตัวนี้ออก พอเล่าปี่ที่เราฝึกมา40ใช่ไหม เราก็จะเอาลงทีมหลักฮะลงทีมหลัก เพื่อให้มันได้พัฒนาการแต่การเอาเล่าปี่เข้ามา เราต้องใช้ skill ในการอัพใช้การ์ดในการอัพใช้การ์ดในการเปลี่ยนประเภททหารใช่ไหม ฉะนั้นการรี skill จากตัวแรกออก มันเป็นผลดีนะครับในการ reset ตัวละคร เมื่อสมมติเราได้เล่าปี่มาแล้วเราต้องการ reset ตัวละครนี้ออก เพื่อให้ skill มันเพื่อเราจะได้ใช้ skill ของมันที่เราอัพขึ้นมาเนี่ย ใช้แต้ม skill ไม่ใช่ใช้ skill ใช้แต้ม skill ของมันที่อัพมา หรือเราอาจจะใช้ skill ของมันด้วยก็ได้ แต่เมื่อ เรา reset ให้เราทำยังไงให้เรากดที่มุมขวาล่าง มันจะขึ้นหมดเลยครับว่า คืนทะลวงคืนทะลวงคืออะไร คืนทะลวงก็คือการ์ดเพิ่มดาวของมันนะอย่างถ้าเตียวเกี้ยว เสี่ยวเกี้ยวนะครับมีดาว มีการ์ดเหมือนกันแล้วผมมาอัดดาวอ่ะคืนทะลวงคือจะขึ้นมาว่าเป็นการ์ดของคืนทะลวง มันจะขึ้นมาเลยว่ากี่ใบอันนี้เสี่ยวเกี้ยวผมไม่มีดาวไงมันก็เลยไม่มี แล้วสิ่งที่มันบอกคือว่าคืนทหารคืนทหารนี่คือคืนทหาร ที่เปิดช่องนะครับเปิดช่อง skill 3อ่ะมันจะคืนทหารมา แล้วก็ reset skill นะครับ 23,528 แต้ม แล้วก็คืน status ทั้งหมด แต่เลเวลคงเดิมนะ เลเวลเสี่ยวเกี้ยวจะอยู่คงเดิม แต่ค่า stat เพิ่มแต้มค่า stat คือค่าเพิ่มแต้มเนี่ยเราต้องมาเพิ่มใหม่ แต่เลเวลเสี่ยวเกี้ยวเนี่ยยังอยู่คงเดิมเสี่ยวเกี้ยวของผมตอนนี้48ถ้าเกิดรีไปมันก็เลเวลเท่าเดิมฮะ เรามาเริ่มดีกัน เมื่อ reset เข้าไปครั้งแรกนะครับมันจะมีเวลา cooldown 5 วัน ทุกครั้งที่ reset เพิ่ม1วันเวลา cooldown คือ10เมื่อ reset item จะมีผลต่อ cooldown คืนแต้ม skill ในการอัพเลเวลขุนพลเนี่ย 100% ซึ่งอันนี้ผมว่าเจ๋งนะ บางเกมหักเหลือ 80% นะครับบางเกม ซึ่งอันนี้เขาคูณแต้ม skill 100% เลย เอาเราไป reset กัน ปั้ง อ้าวมันจะขึ้นว่า ไม่สามารถรีเซ็ตได้เพราะว่าขุนนางตัวเนี้ยทำงานอยู่ อันนี้ที่น้องๆถามมาก็จะแก้ไขให้นะว่าทำไมรีเซ็ตไม่ได้ ทำไมรีเซ็ตไม่ได้ใช่ไหม วิธีการแก้มันคือ ให้เราอ่ะ นำทหารถอดออกจากกองทัพออกไปเลยครับ ถอดออกจากกองทัพปุ๊บ น้องต้องไปเมื่อถอดออกจากกองทัพแล้วมันก็ยัง ได้นะน้องๆต้องไปถอดมันออกจากตำแหน่งที่มันรับตำแหน่งผิดชอบครับ ตำแหน่งที่รับชอบอีกนี่ต้องถอดจากตรงนี้ตัวหนึ่ง แม้เราจะถอดจากกองทัพแล้วเราต้องมาจากตำแหน่งขุนนางอีกอย่างนะเพื่อให้มันเป็นการ์ดธรรมดา นี่คือสองข้อที่น้องๆถามว่าทำไมมันรีไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันไม่ใช่บั๊กครับมันเป็นเพราะเรายังไม่ถอดตำแหน่งมัน พอเราถอดมันออกจากกองทัพถอดตำแหน่งมันแล้วคราวนี้เราก็รีได้ครับให้เราเข้ามาที่ขุนพลนะ เข้ามาที่ขุนพลแล้วไปหาการ์ดมัน เราเจอการ์ดมันแล้วก็ทำการรีเซ็ต cooldown 5 วันคืนวิยุทธ 100% ปั้ง หายไปแล้วครับได้คืนมา 23,058 แต้ม จะเห็นว่าการเพิ่มแต้มมันจะอัพขึ้นมานะครับคือเราต้องเพิ่มแต้มใหม่ แต่เลเวล เท่าเดิมครับ เลเวล48คือเลเวล48เท่าเดิมจะเห็นว่าเลเวลไม่หายไป ค่าฟิตก็คงที่นะครับไม่ลดเลย นี่เป็นวิธีการรีเซ็ตนะ อ๋อเหรอ อ๋อมันได้ครับมันได้แต้มเท่าเดิม ได้หมดเลยได้หมด เดี๋ยวคราวนี้เราก็เอาแต้มของเรา เราก็เอาแต้มของเราไปใส่ให้กับ ขุนศึกที่เราจะลงทัพหลักอะ อย่างผมไม่มีเล่าปี่ใช่ไหมผมก็จะสมมุติว่า เตียวเซียนเนี่ยเป็นเล่าปี่ เตียวเซียนนี่จะเป็นเล่าปี่ ผมก็จะ เข้าไปที่แก้ไขกองทัพใช่ไหมเราก็จับ เล่าปี่เข้าไป นี่เล่าปี่ ลงทัพไป พอลงทัพเราก็ต้องมาอัพใหม่ครับ สมมติว่านี่เป็นเล่าปี่นะที่เราฝึกมาจนเลเวล40นะฝึกในเมืองนะ ฝึกเดียวๆจนเลเวล40แล้วเราก็มาอัพ อ๋อต้องปลดอีก <laughs> เราต้องปลดช่องใหม่นะครับ อ๋อยังไม่ up skill ถึง10ถูกแล้วต้องตีบวกให้ skill ถึง10ก่อน พอ10แล้วเราค่อยมาปลดช่อง แล้วก็ค่อยมาอัด skill เราต้องมาเพิ่มแต้มแล้วค่อยมาเปิดหมู่ นี่จึงเป็นวิธีการ รีกองทัพนะฮะ การ reset ตัว ผมต้องเกณฑ์ทหารให้มันใหม่หมด <laughs> ฉะนั้นใครที่อยากจะ reset ตัว เราก็ต้องทำการฝึกตัวละครที่จะมาเสริมกองทัพอ่ะ ให้มันได้เยอะก่อน ฉะนั้นไอ้ ค่ายฝึกทัพเนี่ยจะมีประโยชน์ก็ตอน reset ตัวเนี่ย แต่ reset ตัว เราก็ มีประโยชน์ ที่ว่าเราจะได้แต้มคืนมา แต่มันมี cooldown นะครับที่น้องถามว่ามันมี cooldown กี่วัน มันมี cooldown 5 วันครับ ถ้าเราจะ reset ตัวใหม่เนี่ย มันจะขึ้นคำว่าเวลา cooldown 5 วัน 23 ชั่วโมง โอ้ก็6 วันนะเนาะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งรีได้ครั้งหนึ่งอ่ะ ก็คืออาทิตย์หนึ่งรีได้ครั้งหนึ่ง ฉะนั้นการจะ reset อะไรสักครั้งหนึ่งอ่ะ ควรจะจัดกองทัพให้คิดว่าสมบูรณ์ที่สุดนะ เราจะใช้ reset ในกรณีที่ว่าเรา หาทัพหรือหาขุนศึกอะที่มันลงตัวกัน แล้วเราก็จะเอาแต้มเนี้ยมา up skill มันใหม่ แต้มไม่เสียนะ แต้มไม่เสีย ผมว่าดีนะ ดี ดีมาก <laughs>